สวัสดีครับ เรื่องราวของผมเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว ตอนที่ผมเป็นนักเรียนกำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย ในคณะศิลปะชื่อดังคณะหนึ่ง และก็นั่นเลยครับ สิ่งที่เจอในครั้งนั้น ผมได้เจอมาด้วยตัวเอง รวมทั้งเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องราวเหล่านั้นขึ้น จนเกือบจะต้องมีอันเป็นไป เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ เรื่องราวของผมต้องขอย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ซึ่งในตอนนั้นผมเป็นนักเรียนที่เรียนอยู่ชั้นม หก ในโรงเรียนที่ต่างจังหวัด ซึ่งส่วนตัวของผมนั้น ผมเป็นคนที่เรียนไม่เก่ง ไม่มีพรสวรรค์ด้านการเรียน ทำให้แต่ละวิชา ผมก็ได้แต่เอาตัวรอด ให้ผ่านพ้นไปได้แต่ละวัน จนมันก็มีวันหนึ่ง หลังจากที่เรียนวิชาทั่วไปเสร็จ ที่ผมรู้สึกเหนื่อยล้ามากๆ ซึ่งจากตารางสอน พวกเราต้องเดินไปที่ตึกตึกหนึ่ง เพื่อไปเรียนวิชาศิลปะ ซึ่งเป็นวิชาของอาจารย์ฉลอง และก็นั่นเลยครับ วิชาศิลปะนั้น เป็นวิชาที่เพื่อนๆเกลียดมาก เพราะอาจารย์ฉลองแกค่อนข้างดุ แต่งตัวไม่เหมือนกับคนทั่วไป ผมเผ้ารุงรัง มีนิสัยที่ค่อนข้างน่ากลัว รวมทั้งแกสูบบุหรี่จัด ก็เลยทำให้นักเรียนหลายๆคนค่อนข้างที่จะไม่ชอบแก ซึ่งในวันนั้น หลังจากที่เข้ามาในคาบเรียน อาจารย์แกก็เริ่มสอนครับ ด้วยการตีตารางสี่ช่อง แล้วก็เริ่มเขียนลายไทย เขียนพวกลายกนกต่างๆ แล้วก็บอกให้พวกเราเขียนตาม ซึ่งเพื่อนหลายๆคนต่างก็งงกันมากครับ แล้วก็เขียนตามไม่ได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ทำไมผมถึงไม่งง แล้วก็เขียนตามได้สบาย วันนั้นก็เรียนไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งถึงท้ายคาบเรียน อาจารย์ก็ให้เอาสิ่งที่เขียนไปส่ง แล้วมันก็เกิดเรื่องที่ว่า ตอนที่ผมเอาไปส่งเป็นคนสุดท้าย อาจารย์แกก็เคาะโต๊ะเรียกผม แล้วก็บอกให้ผมหันกลับมา ในวินาทีนั้น ผมสะดุ้งเลยครับ เพราะว่าแกเคาะค่อนข้างแรง แล้วหลังจากที่หันกลับไป อาจารย์ฉลองแกก็ยิ้ม แล้วแกก็พูดกับผมว่า วันนี้หลังจากเลิกเรียนตอนเย็น ให้เข้ามาคุยกันหน่อย เขามีเรื่องจะคุยด้วย และก็ให้พาเพื่อนมาอีกสี่คน ก่อนที่จะบอกชื่อกับผมมา ผมขนลุกไปหมดเลยครับ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาจะเรียกผมไปทำไม แต่ผมก็พยายามคิดในแง่ดี ว่ายังโชคดีที่ว่า เขาไม่ได้เรียกผมมาคนเดียว แต่ยังบอกให้พาเพื่อนมาด้วยอีกสี่คน หลังจากเลิกเรียนในเย็นวันนั้น ด้วยความที่วิชาวิทยาศาสตร์ ถูกอาจารย์สอนจนเกินเวลา ทำให้เวลาเลยไปเกือบถึงหกโมง และก็นั่นเลยครับ หลังจากที่เลิกเรียน ผมก็เดินไปหาเพื่อนที่นัดกันไว้ แต่แล้วก็ปรากฏว่า เพื่อนอีกสองคนไม่ไป ไม่สนใจที่อาจารย์ฉลองเรียกตัว ก็เลยทำให้เหลือแค่ผม กับไอ้โจ้ แล้วก็ไอ้บอส ที่เดินไปห้องศิลปะด้วยกัน เฮ้ย มึงว่าฉลองจะทำอะไรวะ ถ้ามีอะไรขึ้นมา กูวิ่งก่อนเลยนะเว้ย เออ ไม่รู้เหมือนกันวะ อาจจะมีงานอะไรให้ช่วยมั้ง พวกมึงก็พูดเกินไป เขาเป็นอาจารย์นะเว้ย ไม่ใช่ผีบ้าผีบอที่ไหน วันนั้นพวกเราก็พูดทีเล่นทีจริง แล้วก็เดินเกาะกลุ่มกันไป จนเมื่อไปถึงห้องศิลปะ พวกเราก็พบว่า อาจารย์ฉลอง แกกำลังนั่งเขียนภาพอยู่ แล้วก็ส่งมาให้พวกเราดู ซึ่งมันเป็นภาพที่สวยมากครับ ก่อนที่แกจะถามว่า พวกเราที่มา อยากจะเขียนภาพให้ได้แบบแกไหม ซึ่งผมก็บอกเลยครับ ว่าพวกเราอยากทำได้ ผมอยากเขียนภาพให้ได้แบบแก และก็นั่นเลยครับ หลังจากที่ผมตอบไป แกก็ยื่นกระดาษมาให้คนละแผ่น ที่แกปริ้นออกมาเอง และหลังจากที่พวกเราเห็น พวกเราก็ขนลุกทันที ซึ่งสิ่งที่พวกเราเห็นนั้น มันเป็นใบขอทุนครับ เป็นทุนของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดัง ที่มีคณะศิลปะ และก็นั่นแหละครับ หลังจากนั้น ทำให้พวกเราสามคนรู้ว่า อาจารย์ฉลองแกเรียกมาติวให้ เพื่อให้เข้ามหาวิทยาลัยศิลปะ จากเด็กที่มีฝีมือ ที่แกเห็นงานเมื่อตอนกลางวัน และหลังจากที่คุยกัน แกก็บอกครับ ว่าแกไม่บังคับ แกแค่อยากจะช่วย แต่ถ้าพวกเราไม่อยากเรียน แกก็ไม่ว่ากัน และหลังจากที่ได้ยินแบบนั้น ผมก็ตอบตกลงแบบไม่คิดเลยครับ ซึ่งเพื่อนอีกสองคน ก็ตอบตกลงเช่นกัน อาจารย์แกก็เลยบอกว่า แกจะติวให้พวกเราฟรีๆ แกจะไม่เอาเงินเลยสักบาท เดี๋ยวแกจะเปิดห้องที่บ้านไว้ให้ แล้วจะไปหลังเลิกเรียน หรือจะไปช่วงเสาร์อาทิตย์ ก็ตามแต่ที่พวกเราต้องการ วันนั้นผมซาบซึ้งมากครับ แล้วอาจารย์แกก็นัดว่า เดี๋ยวให้เข้ามาปรับพื้นฐานกันก่อน ช่วงเช้าวันเสาร์นี้ก็ได้ ซึ่งพวกเราก็ตกลงครับ แล้วก็ยินดีที่จะไปตามนั้น จนถึงช่วงเช้าวันเสาร์ ผมกับไอ้โจ้ แล้วก็ไอ้บอส ก็ไปกันที่บ้านของอาจารย์ และเมื่อไปถึง พวกเราก็พบว่า บ้านของอาจารย์ฉลอง สมกับที่เป็นอาจารย์ สอนวิชาศิลปะจริงๆครับ คือทุกอย่างมันดูอาร์ตไปหมด เต็มไปด้วยความร่มรื่น แล้วก็มีต้นไม้มากมาย ที่คอยบังแดดให้กับบ้านหลังนั้น โอ้โห อาจารย์แกเท่ว่ะ แกแต่งตัวอย่างแปลก ใช้ชีวิตสมถะ แต่แกยังรวย แค่ที่ดินบ้านแก ก็น่าจะเป็นสิบล้านแล้ว หลังจากที่คุยกับเพื่อน วันนั้นก็เข้าไปในบ้าน แล้วแกก็สอนพวกเราครับ คือให้ลองเขียนภาพในมุมต่างๆ ซึ่งถ้านึกภาพตาม ผมก็ขออธิบายแบบนี้ครับว่า คืออาจารย์ให้นั่งกันเป็นวงกลม คือสามคนนั่งกันคนละมุม แล้วตรงกลางมีโต๊ะเล็กๆ ที่สูงประมาณหนึ่งฟุต แล้วก็มีผ้าคลุมยาวลงมา โดยที่ข้างบนนั้น ก็จะเป็นพวกวัตถุต่างๆ เป็นรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม เป็นพวกวงกลม ให้พวกเราได้ลองเขียนภาพกัน จนหลังจากวันนั้น พวกเราก็มาที่บ้านของอาจารย์บ่อย ซึ่งวัตถุก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มยากขึ้นทุกวัน จนมันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับ อาจารย์ฉลองก็บอกว่า เดี๋ยวอีกไม่กี่วัน อาจารย์จะให้ลองของยาก ซึ่งเป็นของที่อาจารย์ห่วงมาก แทบจะไม่เคยเอาออกมาเลย ตั้งแต่ศิษย์รุ่นสุดท้าย น่าจะสักสิบปีก่อน ที่อาจารย์สอนพิเศษ แล้วก็เลิกสอนไป เวลาก็ผ่านไป จนวันหนึ่งก็มาถึง ซึ่งในวันนั้น พวกเราทั้งสามคน เข้ามานั่งเล่นที่บ้านของอาจารย์กันก่อน แล้วอาจารย์ก็กลับมาในช่วงสาย และเมื่อมาถึง อาจารย์ฉลองก็บอกว่า เดี๋ยววันนี้มาเริ่มกันเลยดีกว่า อาจารย์อยากจะให้ลองของยาก แล้วแกก็ไขกุญแจ เข้าไปในห้องไม้ห้องหนึ่ง ที่แกไม่เคยเปิดมาก่อน และคุณผู้ฟังครับ หลังจากที่พวกเราเดินตามแกไป อาจารย์ฉลองก็บอกว่า อย่าเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวรอให้อาจารย์ท่องคาถา แล้วก็สวดบทสวดให้จบก่อนวันทิตวาสุขนาทางพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสาธุกังนะโมพุทธาย และในวินาทีนั้น ผมขนลุกเลยครับ ไม่รู้ว่าอาจารย์ท่องคาถา แล้วก็ท่องบทสวดอะไร แต่ผมมารู้ทีหลังว่า น่าจะเป็นคาถาบูชาครู ทำให้ในวันนั้น ผมก็ผงะถอยหลังออกมา และเมื่ออาจารย์ท่องจบ แกก็บอกว่าไม่ต้องกลัวครับ แล้วแกก็เดินนำหน้า พาพวกเราเข้าไปในห้องห้องนั้น หลังจากที่เข้าไปถึง อาจารย์ก็เดินเข้าไปที่มุมห้อง แล้วผมก็เห็นว่าที่มุมห้องนั้น มันมีหีบตั้งอยู่ใบหนึ่ง ลักษณะเป็นหีบขนาดใหญ่ แล้วแกก็ให้พวกเราสามคน ช่วยกันยกออกมาวางตรงกลาง และก็นั่นเลยครับ หลังจากที่อาจารย์เปิด พวกเราก็ต้องขนลุกกับสิ่งที่เห็นอยู่ด้านใน สิ่งที่พวกเราเห็นครับ พวกเราเห็นหัวกะโหลก ดามติดอยู่กับไม้ชิ้นหนึ่ง แล้วก็มีส่วนของตัว คือมีแค่หัวไหล่กับซี่โครง แล้วก็แขนอีกครึ่งท่อน ดามติดอยู่กับไม้เหมือนกัน โดยที่รองหีบด้วยผ้าขาวบาง แล้วก็ใส่อยู่ในหีบใบนั้น อาจารย์ฉลองได้บอกครับ ว่านี่คือของหวงของอาจารย์เอง อาจารย์จะเอามาให้พวกเราเขียนภาพ ทำให้หลังจากนั้น พวกเราเลยต้องช่วยกัน หยิบฐานออกมาตั้งโครงกระดูก เอากระโหลกที่ดามอยู่กับไม้ ไปตั้งเอาไว้เหนือตัว แล้วก็พยายามต่อให้ได้รูปร่าง แม้จะมีชิ้นส่วนไม่ครบ มีเพียงแค่ครึ่งตัวก็ตาม จนหลังจากที่ต่อเสร็จ อาจารย์ฉลองก็บอกว่า เดี๋ยวช่วยกันยกออกไปข้างนอก เอาไปตั้งไว้ที่พวกเรานั่งกัน จนกระทั่งเมื่อยกออกมาเสร็จ ผมก็เห็นเลยครับว่า บรรยากาศน่ากลัวมันได้คลายลง หุ่นก็เป็นหุ่นเรซินธรรมดา ไม่ได้น่ากลัวเหมือนตอนอยู่ในหีบ เหมือนตอนอยู่ในห้องประตูไม้ ที่พวกเรารู้สึกกลัวกัน ในวันนั้น อาจารย์ฉลองก็บอกว่า ให้ลองหามุมเขียนภาพ เอามุมที่เขียนถนัดถนัด แล้วก็นั่งอยู่นานๆได้ ซึ่งผมก็บอกเลยครับ หลังจากที่นั่งไปประมาณหนึ่งชั่วโมง ผมก็รู้สึกว่ายากจริงๆ มันต่างจากพวกผลไม้ พวกกาน้ำ หรือว่าพวกแจกัน ที่พวกเราเคยนั่งเขียนมาทำให้ในช่วงนั้น พวกเราก็จมอยู่กับโครงกระดูก บางทีเลิกเรียนก็มาตอนเย็น บางทีผมก็มาคนเดียว บางทีอาจารย์ไม่อยู่ก็มา ซึ่งก็เป็นปกติครับ คือเมื่อมาถึง ผมก็จะเห็นคนที่ดูแลบ้านอาจารย์ นั่งทำงานอยู่ข้างหลังบ้าน บางทีก็เขียนภาพ บางทีก็ปั้นหุ่นนิ่ง ซึ่งผมก็ยกมือไหว้ แล้วก็เข้าไปในห้อง ที่อาจารย์ยกให้พวกเรา เออ เดี๋ยวช่วงนี้ อาจารย์มีธุระสักหน่อย อาจจะต้องไปต่างจังหวัดหลายวัน ไม่รู้ว่าจะกลับวันไหน เดี๋ยวพวกลูกเอากุญแจไว้ จะเข้ามาเมื่อไหร่ก็เข้ามา จนถึงในวันหนึ่งครับ ที่พวกเราเข้ากันมาสามคน ซึ่งในวันนั้น อาจารย์ฉลองได้บอกกับพวกเราว่า อาจารย์มีธุระ อาจจะไม่ได้กลับมาหลายวันหน่อย ซึ่งแกก็ไว้ใจพวกเรามาก ก็เลยให้กุญแจกับพวกเรามา ทำให้ในช่วงนั้น วินัยของพวกเราก็เลยเริ่มหย่อนยาน เริ่มมีอาการขี้เกียจ เพราะเหนื่อยกันมาหลายเดือนแล้ว แล้วก็แทบจะไม่ได้พักกันเลย และในช่วงนั้น ในช่วงที่อาจารย์ฉลองไม่อยู่ มันก็มีอยู่วันหนึ่ง ที่ผมรู้สึกเหนื่อย แล้วก็รู้สึกล้ามากๆแล้วก็ไม่รู้ว่า ผมคิดอะไรเหมือนกันนะครับ คือผมรู้สึกว่า ผมอยากดูใกล้ๆ อยากลองเอามาจับดู ผมก็เลยเอาเลยครับ ผมลุกขึ้นไปจากที่นั่ง ไปดึงเอาไม้ที่ดามออก แล้วก็แกะหัวกะโหลกออกมา จนเพื่อนๆถึงกับขนลุก แล้วก็ร้องห้ามผมเป็นเสียงเดียวกัน ผมหัวเราะเลยครับ ที่เห็นอาการของเพื่อนเป็นแบบนั้น และเมื่อหยิบหัวกะโหลกออกมา ผมก็เลยเอามานั่งดูใกล้ๆ และคุณผู้ฟังครับ ผมรู้สึกเลยครับว่า สิ่งที่ผมหยิบเอามานั้น มันค่อนข้างเหมือนจริงมากๆมีทั้งรอยขรุขระ มีทั้งคราบดำที่อยู่ด้านใน รวมทั้ง texture ต่างๆมันก็ไม่เหมือนกับเรซิน แต่มันเหมือนกับกระดูก ที่เป็นคนจริงๆเสียมากกว่า เชี่ย เชี่ย ขนลุกว่ะ นี่มันหัวคนจริงชัดๆ และหลังจากนั้น ผมที่แกล้งทำเป็นพูดทีเล่นทีจริง แล้วเมื่อรู้ว่าเพื่อนๆกลัว ผมก็เลยโยนหัวกะโหลกใส่เพื่อน และก็นั่นแหละครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า พวกเราเอาของของอาจารย์มาแกล้งกัน แบบที่ไม่ทันได้ยั้งคิด แล้วกว่าที่พวกเราจะรู้ตัว ก็ปรากฏว่า คนที่ดูแลบ้านให้อาจารย์ เขาก็มายืนจ้องตาเขม็ง และถึงแม้จะไม่ได้พูดอะไร แต่พวกเราก็รับรู้ได้ ว่าเขาไม่พอใจ แล้วก็ค่อนข้างโกรธมาก พวกเราก็เลยยกมือไหว้ แล้วก็บอกกับเขาว่า พวกเราจะไม่ทำอีกแล้ว วันนั้นผมเลยเอาไปเก็บไว้ที่เดิม แล้วก็พยายามใช้ชีวิตปกติ แต่หลังจากที่เวลาผ่านไปอีก เพื่อนของผมก็เริ่มไม่มาครับ เพราะไม่มีอาจารย์คอยเข้มงวด ทำให้ในวันนั้น หลังจากที่ผมเข้ามาคนเดียว ในช่วงเย็นวันศุกร์ แล้วก็นั่งเขียนภาพจนถึงค่ำ ผมก็รู้สึกว่า ผมรู้สึกล้า แล้วก็เหนื่อยมากๆแล้ว แล้วด้วยความที่ไม่เห็นใคร ไม่มีใครอยู่บ้านเลย คนดูแลบ้านก็ไม่อยู่ ผมก็เลยตัดสินใจ แอบถือวิสาสะ เดินเข้าไปถอดหัวกะโหลก แล้วก็เอาใส่กระเป๋า แอบเก็บเอากลับบ้านมา ในค่ำวันนั้น ผมก็ขึ้นรถเมล์จากหน้าปากซอย ไปลงที่ถนนแถวแถวบ้าน แล้วก็นั่งสองแถวมาอีกต่อหนึ่ง เพื่อมาลงที่ปากซอยบ้านของตัวเอง แต่ทว่า ด้วยความที่ผมกลับมาค่ำ รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็เลยไม่มี ผมก็เลยตัดสินใจ เดินต่อเพื่อจะกลับบ้านของตัวเอง ผมก็เดินมาเรื่อยๆครับ แต่เมื่อมาถึงจุดหนึ่ง ผมก็รู้สึกว่า ผมรู้สึกเหมือนกับถูกสะกิด เหมือนกับเอาอะไรกลมๆ มากระแทกที่หลังของผม แต่เมื่อหันไป มันก็ไม่มีใครเลยครับ นอกจากความมืด ที่ผมเดินอยู่ข้างทางคนเดียว ตอนนั้นผมก็งงมาก แต่ก็พยายามไม่คิดอะไร และคุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ผมเดินมาอีกสักพักหนึ่ง ผมก็รู้สึกว่า มันมาอีกแล้ว มันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างมาสะกิด และทันทีที่หันไป ผมก็ขนลุกเลยครับ เมื่อผมรู้สึกว่า สิ่งที่มาสะกิดนั้น มันได้อยู่ในกระเป๋าของผมเอง ผมอึ้งเลยครับ แต่ก็พยายามตั้งสติ บอกกับตัวเองว่าไม่มีอะไร แล้วมันเป็นไปไม่ได้ ที่จะเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น แต่ผมก็ถอดกระเป๋าที่สะพายออกมา แล้วก็เอามาถือให้ห่างตัว และคุณผู้ฟังครับ ในวินาทีนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงของสุนัข กำลังวิ่งเข้ามาหาผม ผมตกใจมากเลยครับ ที่ได้เห็นว่า มีสุนัขประมาณ สี่ถึงห้า ตัว ที่ใจดีมากๆไม่เคยไล่กัดผมเลยสักครั้ง แล้วก็ชอบมาเล่นกับผมตลอด ได้วิ่งกระโจนเข้ามา แล้วก็เห่าส่งเสียงดัง พร้อมกับแยกเขี้ยวใส่ และด้วยความตกใจ ผมก็เลยพยายามส่งเสียงไล่ เอากระเป๋าไล่ตีให้ออกไป แต่แล้วก็ปรากฏว่า มันเหมือนกับว่า สิ่งที่พวกสุนัขต้องการนั้น มันไม่ได้ต้องการที่จะกัดผม แต่มันต้องการกระเป๋า ผมก็เลยตัดสินใจโยนทิ้ง โยนกระเป๋าออกไปให้พ้นตัว แล้วสิ่งที่เห็นก็คือ หลังจากที่กระเป๋า ตกลงไปข้างทาง ผมก็เห็นพวกสุนัขเหล่านั้น วิ่งกระโจนตามกระเป๋าไป แล้วก็รุมกัดเหมือนหมาบ้า เหมือนกับพยายามแย่งของกัน จนเขี้ยวโดนกันเองเลือดสาด จนถึงขั้นมีตัวหนึ่งหางขาด แล้วก็กระโจนวิ่งหนีไป และหลังจากนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พวกสุนัขที่เหลือเหล่านั้น ช่วยกันฉีกกระเป๋าจนขาด แล้วก็กระโดดเข้าไปขย่ำ ก่อนจะคาบเอาหัวกะโหลกไป มันเป็นภาพที่น่ากลัวมากเลยครับ ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร แม้จะเกิดขึ้นไม่ถึงห้านาที แต่ผมก็จำจนติดตา แล้วก็ไม่อยากนึกภาพนั้นขึ้นมาอีก แต่จนเมื่อตั้งสติได้ ผมก็คิดเลยครับ ว่าสิ่งที่ผมต้องทำก็คือ ผมจะต้องเดินเข้าไปหาของกลับมา เพราะหัวกะโหลกเป็นของอาจารย์ แล้วเป็นของที่อาจารย์ห่วงมาก แล้วก็สั่งห้ามพวกเราหลายครั้ง ว่าห้ามจับ ห้ามเคลื่อนย้ายที่ และนอกจากเขียนภาพ ก็ห้ามเอาไปทำอะไรทั้งนั้น ผมเลยรีบเดินตามหา คือต้องเดินลงจากข้างถนน แล้วก็เดินตรงเข้าไปในป่า ทางที่พวกสุนัขวิ่งเข้าไป แต่แล้วก็ปรากฏว่า เมื่อผมเดินไปเรื่อยๆ มันไม่มีร่องรอยเลยครับ ผมไม่รู้ว่าสุนัขวิ่งไปทางไหน เดินหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ รวมทั้งพยายามเดินไปรอบๆ เดินตรงเข้าไปให้ลึกที่สุด จนไปเจอน้ำสูงขึ้นมาถึงครึ่งแข้ง แต่ผมก็หาไม่เจอ หลังจากวันนั้น ผมพยายามตามหาอยู่หลายวัน โดยที่ไม่ได้บอกเพื่อน แล้วก็ไม่ได้บอกใครทั้งนั้น จนเวลาผ่านไปได้สี่วัน ถึงวันที่อาจารย์กลับมา ด้วยความที่ทำอะไรไม่ได้ ผมก็เลยมารอที่หน้าบ้านตั้งแต่เช้า แล้วก็สารภาพไปตามตรง อาจารย์ครับ พอดีผมเอากลับไปจะหัดเขียนภาพ แต่ผมทำหาย เดี๋ยวผมชดใช้ให้ อาจารย์ไปซื้อมาจากที่ไหน เดี๋ยวผมไปซื้อมาคืนให้นะครับ แต่ในวินาทีนั้น หลังจากที่ผมพูดออกไป ก็ปรากฏว่า อาจารย์โกรธมากเลยครับ โกรธแบบที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็ดุด่าว่าผมไม่มีชิ้นดี ก่อนที่จะบอกว่า ให้ผมรีบขึ้นรถไปกับเขา แล้วเขาก็ขับออกไปเลย โดยที่ตรงไปที่วัด เพื่อไปให้พระรดน้ำมนต์ ผมไม่รู้เลยครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น คือรู้สึกงงมากว่าแค่ของหาย แต่ทำไมถึงต้องซีเรียส แล้วก็จริงจังมากขนาดนั้น เงินผมก็อาสาจะชดใช้ให้ หรือจะให้ซื้อใช้คืนก็ยอม แต่แล้วก็ปรากฏว่า ในช่วงตลอดทั้งวันนั้น อาจารย์ไม่พูดกับผมเลย จะบอกอะไรสักคำก็ไม่มี จนกระทั่งถึงในช่วงเย็น เมื่อนั่งรถกลับมาถึงบ้าน อาจารย์ก็บอกกับผมว่า ต่อไปนี้ ไม่ต้องมาที่บ้านของอาจารย์แล้ว แต่ถ้ายังอยากเรียนอยู่ เดี๋ยวให้ไปนั่งเรียนกันที่อื่น ผมทำใจเลยครับ แล้วก็ยอมรับว่า ผมน่าจะทำผิดครั้งใหญ่ จนกระทั่งหลายวันผ่านไป ด้วยความรู้สึกผิด แล้วก็อยากจะแก้ตัว ในตอนที่ผมเลิกเรียน แล้วกำลังจะกลับบ้าน ซึ่งหลังจากที่นั่งรถสองแถวมาถึง ผมก็เดินเข้ามาจากปากซอย และเมื่อมาถึงจุดนั้น จุดที่หมาคาบหัวกะโหลกเข้าไป ผมก็เลยตัดสินใจ เดินเข้าไปในป่า เพื่อจะหาหัวกะโหลกอีกครั้งหนึ่ง ผมก็เดินเข้าไปเรื่อยๆครับ จนเมื่อเดินเข้าไปสักพักหนึ่ง ท้องฟ้าก็เริ่มมืด อยู่ในช่วงกำลังโพลเพล และคุณผู้ฟังครับ หลังจากที่เดินเข้าไป ผมก็ได้เห็นว่า ข้างในนั้น มันมีผู้ชายยืนอยู่คนหนึ่ง เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างมีอายุ ลักษณะเหมือนคนที่อยู่บ้านอาจารย์ ที่ผมเห็นเขาเฝ้าบ้านมาตลอด ผมก็เลยเรียกเขาครับ เพื่อจะกล่าวทักทายสวัสดี แต่แล้วก็ปรากฏว่า ในวินาทีนั้น หลังจากที่เขาหันกลับมา ผมก็แทบล้มทั้งยืน เมื่อได้เห็นว่า ผู้ชายคนนั้น เป็นคนที่ไม่มีหัว ผมสติแตกเลยครับ เลยรีบวิ่งออกมาจากป่า เพื่อจะหนีกลับบ้านทันที แต่แล้วก็ปรากฏว่า เดชะบุญของผม หลังจากที่วิ่งออกมาถึง อาจจะด้วยความที่ไม่ทันมอง ผมได้ถูกรถมอเตอร์ไซค์ชน และความรู้สึกสุดท้ายที่จำได้ ผมรู้สึกเหมือนว่าตัวเองถูกผลัก จากผู้ชายที่ไม่มีหัว หลังจากนั้น ผมจำอะไรไม่ได้อีกเลย จนมาตื่นอีกครั้งที่โรงพยาบาล ซึ่งอาจารย์เขาก็มาเยี่ยม แล้วตัวของผมเองก็ร้องไห้ แล้วก็ถามกับอาจารย์ไปว่า คนที่เฝ้าบ้านของอาจารย์เป็นใคร แล้วเขายังอยู่ที่บ้านหรือไม่ แต่อาจารย์ก็บอกว่า เขาไม่เข้าใจครับ ว่าผมพูดถึงใคร เพราะว่าเขา อยู่ที่บ้านหลังนั้นคนเดียว และด้วยความที่เรื่องเป็นแบบนั้น ผมไม่ไหวแล้วครับ ก็เลยตัดสินใจ ขอให้อาจารย์เล่าทุกอย่างให้ฟัง เขาก็เลยเล่าให้ผมฟังว่า หัวกะโหลกที่ผมเอาไปนั้น ไม่ใช่หัวกะโหลกเรซิน แต่เป็นหัวกะโหลกของคน ที่เป็นคนจริงๆ ผมอึ้งไปหมดเลยครับ แล้วอาจารย์ก็เล่าให้ฟังอีกว่า ตั้งแต่สมัยที่อาจารย์หนุ่มๆ ตอนที่มาซื้อบ้านหลังนี้ อาจารย์เคยขุดเจอจากข้างบ้าน แล้วก็เจอเพียงแค่ครึ่งตัว อีกครึ่งตัวไม่รู้อยู่ที่ไหน พยายามขุดหาหลายครั้งก็ไม่เจอ แล้วหลังจากนั้น อาจารย์ก็เลยทำความสะอาด แล้วก็ทำพิธีให้เป็นครูใหญ่ ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ลูกศิษย์ แต่ก็ไม่คิดว่า ผมจะมาหยิบกลับเอาไป ผมเลยบอกเลยครับ ว่าถ้าหายแล้ว แล้วได้ออกจากโรงพยาบาล ผมจะไปทำพิธีขอขมา จะไปกราบไหว้ให้เป็นเรื่องเป็นราว แต่ก็ปรากฏว่า ในคืนวันนั้น ผมได้เห็นคนคอขาด มายืนชี้หน้าอยู่ที่ปลายเตียง โดยที่ผมได้แต่ไหว้ขอโทษ เพราะว่าขาของผมหัก แล้วก็ลุกไปไหนไม่ได้ และตั้งแต่วันนั้น มันทำให้ผมจำฝังใจ แล้วก็ไม่เรียนศิลปะอีกเลย รวมทั้งรู้ทีหลังว่าที่อาจารย์ไม่ให้ไปที่บ้าน เพราะกลัวว่าผมจะถูกฆ่า จากเจ้าของหัวกะโหลก จนต้องยอมไปเรียนคณะอื่น แล้วก็เรียนไม่จบ โดยที่หลังจากนั้น ผมก็ไปพยายามตามหาอีกหลายครั้ง แต่ก็ตามหาไม่เจอ แล้วก็ไม่เคยเห็นกะโหลกอันนั้นอีกเลย หลังจากวันนั้น มาถึงปัจจุบันเป็นเวลาประมาณยี่สิบกว่าปี ผมได้พบว่ามีหมอดูเข้ามาทักผมสามครั้ง ในขณะที่เดินอยู่ตามที่ต่างๆว่าให้ระวังคอขาด ให้ระวังตายโหง แต่ก็ไม่บอกวิธีแก้ แล้วก็ไม่ช่วยอะไรทั้งนั้น ซึ่งผมก็พยายามหลายครั้ง ที่จะไปตามหาตลอด จนกระทั่งหมดหวังไป หลังจากที่อาจารย์เสียชีวิต แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปตามหาที่ไหนแล้ว เพราะพื้นที่ตรงนั้น ในปัจจุบัน มันได้กลายเป็นอาคารพาณิชย์ไปแล้ว